โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในช่องน้องแมวดำตัวกลมหรือช่อง blackcat อีกเช่นเคยนะครับสำหรับนี้เราก็อยู่กันในเกม Subnautica Below Zero นะครับ ซึ่งโปรเจกต์นี้ผมเคยทำไว้ตั้งแต่เปิดช่องใหม่ๆเลยนะครับ แต่เป็นภาคธรรมดานะ ไม่ได้มี Below Zero นะครับทำให้ 6 EP นะครับ ใครที่อยากดูก็สามารถไปย้อนดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาขอเริ่มที่โปรเจกต์Below Zero ก่อนนะครับ ซึ่งก็มีการพัฒนามาอย่างมากมายแก้บั๊กมาค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วก็มีภาษาไทยอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับ อันในส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเล่นในเนื้อเรื่องกันเลยนะครับ เกมนี้ผมชอบมากนะครับ เกริ่นไว้สั้นๆว่าเป็นเกี่ยวกับการผจญภัยในโลกใต้น้ำนั่นเองนะครับ ไป เดี๋ยวผมจะเล่นในโหมด เอาตัวรอดแล้วกันนะครับละเอียดดี ไป อันนี้น่าจะเป็นยานแม่ของเราเนาะ และยานเล็กๆนั่นคือ ยานสำรวจแน่ๆเลยนะครับ มีอุกกาบาตด้วย กดปุ่มใดก็ได้เพื่อทำต่อนะครับ
This is the farthest I could take you on company space bucks, Robin. You sure you want this? The research isn't everything.
It is to me and Sam. I need to know what happened.
The meteor storm.
I can use it for cover from Alterra's eyes.
<sighs> Gonna miss you, Robin.
I'll find my way back.
โอ้โหภาพสวยมากครับ โอ้ มีหักหลบอ๋อ จุกจุก Another World Entertainment ภูมิใจเสนอ
Approaching 4546 B. Surface temperatures.
โอ้
Drop pod deployed.
โดนก็มาชนบ้างเนี่ยเมื่อกี้ สโลปลงไปฮะ ค่อยๆลงนะ มา ลงได้โคตรนิ่มนะฮะ โอเค ยังไงต่อครับเนี่ย โอ้ ไฟไหม้นะ ต้องเปิดประตูแน่นอนฮะ ไม่เปิดตามฟอร์ม ยังไงฮะ ตีนถีบไปก่อนเลย โอเค โอ้
Welcome to 4546 B.
หิมะ
Enjoy your stay.
โอ้ ดีนะที่กูไม่เข้าไปใกล้นะฮะ แม่ frame rate ค่อนข้างดีทีเดียวครับคุณผู้ชม ภาคนี้จะแตกต่างจากภาค Subnautica ธรรมดาตรงที่ว่ามันจะมีค่าความหนาวด้วยครับ เห็นป่ะ เห็นอุณหภูมิไหมด้านซ้ายที่มันลดอยู่นะ ตอนนี้เราหนาวอยู่นะครับ แต่เราสามารถ ผ่อนคลายร้อนได้นะครับ จากไอ้ต้นไม้หน้าโง่นี้นะฮะ
Holy smokes! That did not go as planned.
ต้นไม้หน้าโง่โอ้ย
I should find a way into the water and get to the drop pod.
ผมรู้เลยว่าถ้าเดินเข้าไปใกล้จะต้องเดือดร้อนแน่ๆ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มสำรวจกันเลยนะครับ frame rate ดีมากๆจริงๆโอ้โหฉากสวยมากครับ โอ้ นู่นคือ quest หลักของเราเนาะ ไปหายานเล็กนั่นใช่ปะ แม่เราจะได้ว่ายน้ำกันนะครับ Let's go อุ๊บ อุ๊บอุ๊บ อุ๊บอุ๊บ อุ๊บ สดชื่นเนี่ย นี่ภาคนี้จะมีแผ่นหิมะด้วยนะครับนั่นอะไรวะนะ เอ๊ะอะไรวะหัวแหลมๆเดี๋ยวไปดูสิ เอ๊ะเพนกวินป่ะ นั่นก็มีเอ๊ะไปดูสิ อุ๊บ อุ๊บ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  อ่ะ เฮ้ยเพนกวินโอ้น่ารักน่ารัก มีกี่ตาเนี่ย สี่ตาป่ะ น่ารักจังเลยอ่ะ นี่อะไรอ่ะ อ่ะ แม่เหรอ จับแม่ได้ไหมไม่ได้นะครับ วิโผล่อย่างนี้อ่ะ แม่ไอ้ เดี๋ยวตกใจ เพราะมันโจมตีแล้วด้วยนะคุณผู้ชม นะเอาเหรอต่อยไม่ได้ว่ะ อ้าว อ๋อหรือว่า โอ้ย ชัดเลยเอาไป เอาลูกมะเขือไป เอาตัวนี้แล้วกัน ไป เอ้ยเดี๋ยว
New creature discovered.
ปลาแบดเดอร์นะครับไอ้เจ้าปลาตัวนี้มันสามารถ ทำเป็น น้ำได้นะน้ำดื่มนะครับ
New blueprint synthesized.
โอเคมา ถึงยานเล็กกันแล้วนะ
Found the drop pod.
โอ้ในส่วนของซับไทยนี่มันก็ไม่เชิง 100% นะ
I want to offer my sincerest condolences on the passing of your sister.
โอ เค
I got to know Sam better towards the end of my mandate with Alterra on 4546B, when we were thrown together as basemates at
อ่านว่า บางอย่างก็ไม่ได้แปล ที่เห็นผมเงียบนี่คือไม่ใช่อะไรผมแปลไม่ออก <laughs> พอฟังเข้าใจครับก็เป็นข้อความที่ส่งมานะครับประมาณว่า เหมือนเนี้ยเรามาสำรวจที่นี่แหละมั้ง นะ เมื่อกี้จะเห็นว่ามันจะมีของคราฟอย่างเงี้ยนี่คือตู้คราฟของนะมันก็จะมีพวก วัสดุพื้นฐานต่างๆนะครับแม้กระทั่งของกินนะเมื่อกี้ผมคราฟน้ำไปแล้วเราสามารถจับปลามาคราฟเป็นอาหารได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งตัวของคราฟเนี่ยมันก็เหมือนกับภาคธรรมดาเนาะเหมือนกันเลย โอเค เดี๋ยวเรารีบไป หาทรัพยากรกันดีกว่านะครับ ว้าวมีหิมะตกด้วยนะฮะโอ้โหหนาวเหน็บเป็นแน่แท้ ลงไปก่อน อันนี้ขออนุญาตพูดในน้ำนะเพราะว่าเทคโนโลยีสมัยนี้นะครับค่อนข้างล้ำนะครับ สามารถพูดในน้ำได้แล้วฮะ ไม่พูดจะคุยกันยังไงล่ะอัน นี้อะไรอ่ะ
New creature discovered.
Hope Fish นะครับ เดี๋ยวจะเอาพวกเจ้าไปทำอาหารอันนี้ ชิ้นส่วน น่าจะต้องสแกนก่อนนะถึงจะใช้ได้เดี๋ยวเอา ปลา เอ้ย อย่าเพิ่งไป
New creature discovered.
ปัจจัยแรกเราก็ต้อง หาอาหารก่อนนะครับ
Oxygen.
ก่อนจะเริ่มทำอะไรนะ รู้แล้วแหละออกซิเจนรู้แล้วเดี๋ยวเข้าไปก่อน หาปลาสักหน่อยเอ้ย ทำอาหารสักหน่อยครับตอนนี้เราหิวนะ โอเค อันนี้ อีกตัวนึงแล้วกัน แล้วก็กิน อร่อยโพดนั่นอะไรอ่ะ เห็ดล่ะเห็ดใหม่ป่ะ เก็บไม่ได้ครับ น่าจะต้องเอามีดตัดก่อน เดี๋ยวเราหาพกแร่ก่อนนะ ขอบคุณครับ ตอนนี้เราก็ยังดำน้ำได้ไม่ค่อยลึกนะ เก็บปลาก่อน เฮ้ยอย่าหนีดิ
Oxygen.
รีบขึ้นฮะ ออกซิเจนจะหมดอีกแล้วโอ้เหมือนจะมืดแล้วหรือเปล่านี่ ชื่น แต่ภาคนี้มีบกด้วยนะแต่จริงๆภาคที่แล้วก็มีบกนะแต่ว่ามันเป็นเกาะนะ อันนี้ก็น่าจะคือกัน แม่แสงแดดมันช่าง เจิดจ้าซะเหลือเกินนะครับ น่าจะกำลังจะมืดแหละพระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับเราจะเริ่มสำรวจยากแล้ว ไอ้ต้นไม้เรืองแสงยังมีเหมือนเดิมปะ คุ้นๆนะ เราคราฟปัจจัย ฮะคราฟอาหารก่อน นี่ตัวนี้สามารถคราฟน้ำได้นะครับเป็นขวดอย่างนี้นะ ยางซิลิโคน แล้วซิลิโคนทำไงวะ เดี๋ยวดูก่อน อ๋อเก๋มันได้เขียวนี่แหละ อันนี้เหมือนเดิมเลย ต้นนี้นะ เฮ้ยมันไม่เหมือนนี่หว่าอ๋อคนละสีครับคนละสี คนละสีครับ
Oxygen.
ไปก่อนแล้วครับ
New blueprint synthesized. All Terra supply cache nearby.
อุ้ยอะไรเนี่ยโอ้ตกใจนึกว่าควันไฟ ถ้ามีตังค์สักพันล้านหมื่นล้านผมสร้างบ้านใต้น้ำโชว์เลยเนี่ย เผื่อเจอไปเรื่อย แต่ว่า เอ๊ะ อ๋อนี่ไง ก็ต้อง craft ซิลิโคนก่อนถูกป่ะ ลืมนะลืม <laughs> ขอโทษทีครับลืมพื้นฐานนะครับอันนี้เราจะ craft มีดได้แล้วโอเค ได้มาแล้วครับมีดพกนะ อันนี้สแกนเนอร์อันนี้ก็สำคัญนะครับสแกนเนอร์เอาไว้สแกนของต่างๆนะครับ เพื่อที่จะปลดล็อกของชิ้นต่อไปนะ จะใช้แบตเตอรี่ใช่ไหม แบตเตอรี่ อ่ะมาดูกันครับว่าดีใช้อะไรบ้าง ribbon pan คืออะไรวะ เหมือนจะเป็นอันใหม่นะครับ ribbon อันนี้ผมไม่รู้ ว่ามันหาจากไหน อ่ะ ไม่เป็นไร น่าตัดจากต้นเขียวแล้วมั้งเพราะว่า ปกติมันต้องตัดจากต้นเขียวนะเอ้ยไม่ใช่ ปกติมันต้องใช้เห็ด เห็ดเล็กๆครับถ้าเป็นภาคเก่าจะใช้เห็ดน้ำเงินนะครับ2อัน เอ้ย2ชิ้นนะครับ นั่นแหละ <laughs> ไม่รู้ว่าภาคนี้มันต้นไหนกันแน่ครับ เดี๋ยวหาก่อน ไม่ได้อันนี้ไหม ไม่ใช่แต่ว่าอาจจะไม่ใช่เห็ดสีนี้นะ ยังไงดี ถังออกซิเจนก่อน โอเค
Adding additional blueprints to your databank.
แล้วก็ปลดล็อกพิมพ์เขียวนะครับ
The standard oxygen tank can be upgraded for deluxe and VIP breathing.
เครื่อง ซ่อมแซมนะ ทีนี้เราก็จะนำน้ำได้ลึกขึ้นครับ เอ้ยไม่ใช่ได้นานขึ้น เห็นไหมถังออกซิเจนผมได้นานขึ้นนะครับ72นะ โอเค ซึ่งผมยังไม่รู้ว่าไอ้ริบบอนอะไรนั้นมันหาที่ไหนนะเดี๋ยวเราจะ ไปสำรวจแบบนี้แล้วกันเพราะในตอนเช้าแล้ว อันนี้ปะวะ ไม่ใช่นะครับ เอ๊ะหรือว่านั้น เป็นไปได้ครับผมว่าอาจจะเป็นนี้ก็ได้นะ ใช่ไหม อ้าว เฮ้ยไง โอ
Ribbon plants contain electrolytic materials that can be used in energy storage.
้ เจอแล้วฮะนิปปอน โหหน้าตาอย่างนี้เองโอเคเข้าใจแล้ว ก็แสดงว่า อยู่ลึกเหมือนกันนะโอเคโอเคเดี๋ยวก่อนเราจะไปเดี๋ยวขอเตรียมตัวนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะไป ภารกิจแรกกันนะครับ ในสุดเราก็เจอจนได้ เราก็จะครับ แบตเตอรี่ได้นะครับ โอเค เสร็จแล้วเนี่ย เราต้องหาไทเทเนียม อีกก้อนหนึ่งนะครับ ไทเทเนียมเถอะจ้า โอเค เหมือนพวกหินพวกนี้เหมือนจะ ทำดีขึ้นนะครับเรื่อง ไทเทเนียมหรือ copper เนี้ยมันเกาะพื้นผิวที่ค่อนข้าง จะแยกแยะสีได้ชัดเจนนะครับ ว่าไทเทเนียมน่าจะต้องหาโขดหินประมาณนี้นะ copper ต้องหาตรงพื้นทรายนะอะไรเงี้ยมันดูชัดเจนมากขึ้นครับอันนี้ผมว่าเป็นไทเทเนียมแน่ โอเค ซิลิโคน rubber ต่อแล้วนะครับ แล้วครับอะไรสแกนเนอร์โอเค
All right, I have a scanner.
แล้วสแกนเนอร์เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะ กินปลา กินน้ำกินท่าก่อน เอ้ยเดี๋ยวตีนกบด้วย โอเค โอเคฮะโอ้โหว่ายเร็วขึ้นเยอะเลยนะครับ เก็บปลาไปก่อน เฮ้ยจะปีเปอร์ดินแดนหิมะ เฮ้ยทำไมมันว่ายเร็วจังอะ เดี๋ยวนะเฮ้ย ว่ายไปไหนมานี่
New creature discovered.
ตัวนี้เจ้าปีเปอร์นะครับภาคที่แล้วมันจะเป็นปีเปอร์อันนี้เป็น Arctic Peeper ให้ป่านางงว่ายเร็วขึ้นเว้ย โอเคเนี่ยถ้าเกิดผมไม่อาร์ติงกบมาผมว่าไล่ตามมาไม่ทันนะ ของประมาณนี้ก็น่าจะได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ ใช้สแกนเนอร์เนี่ยสแกนของไปด้วยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ สแกนสิเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว <laughs> เอ้ยเดี๋ยว ปลาอะไรไม่รู้ฮะแต่ว่าไม่เป็นมิตรแน่นอน <laughs> ตามผมมาแล้ว อย่านะ กูปาดคอนะบอกก่อน เฮ้ยอะไรอ่ะคุณผู้ชมปลาเหรอ สแกนสิ ปลาอะไรไม่รู้ ปลาโฮเล่ยักษ์นะครับ อ๋อเป็นปลาออกซิเจน โอ้เป็นปลาเป็นมิตรนี่นาใช่ป่ะ อุ้ยตัวนี้เป็นมิตรครับน่ารักมาก แถมเติมออกซิเจนให้กับเราได้อีกด้วย นะฮะ เฮ้ยไอเนี้ยไม่ใช่อันนี้ไม่เป็นมิตรแน่นอน แน่ๆ เฮ้ยพาพวกมาด้วย ไม่น่ารักเลย ไอตัวนี้นี่ ขึ้นบนก่อน โอเค โอ้ตรงนี้มีพื้นที่หิมะนะครับ จะว่าไป mission เราหายไปไหนวะ อ๋อนู่น ด้านหน้านะครับอ่ะ ไปสู้กัน อยู่ข้างใต้เหรอ โอเค นี่อะไรอ่ะ สแกนไปด้วยเลย ซีไกด์อ๋อ โอเคไอปลานั่นอีกแล้ว อ๋อ นี่ไง <laughs> ปลาดุร้าย อย่าเพิ่งมายุ่ง สแกนก่อน โอเค เก็บข้อมูลไหนหมด
New blueprint synthesized.
โอเคขอบคุณครับ มีของอะไรอีกไหม ให้ผมระแวงไอ้ตัวนี้จริงๆ
Warning, 30 seconds of oxygen remaining.
เฮ้ยอย่าเพิ่ง ไอ้นี่ ขึ้นหน่อยนะไม่ไหวแล้ว ไอ้ตัวอะไรวะเนี่ย อ๋อนี่เข้ามาโผล่ด้านในเนาะ แม่เฟรมเรทดีจริงๆครับ นี่อะไรอ่ะ อ๋อเครื่องสัญญาณเบคอนสแกนไปด้วย
Use beacons to mark traversed territory.
เก็บมาด้วยฮะ
New blueprint synthesized. Hide the signals of your choice with your Xenoworks PDA.
เดี๋ยวมึงจะเอาใช่ ป่ะ
Now in surface support.
เอาเหรอ เอาเหรอไอ้
Some of the wildlife down here is very grabby.
อ้าว เฮ้ยมันเอามีดเราไปคุณผู้ชม เอามีดมา เฮ้ย เอามีดกูมา อันแน่ แล้วก็เอาได้นี่หว่า อ่ะอย่าบอกนะว่า อ๋อมันเป็นมิตรฮะ
Warning, 30 seconds of oxygen remaining.
อ๋อ เป็นมิตรนะ อ๋อคือมาหยอกล้อกับเราแล้วขโมยมีดไป โอ้โอเคผมเกือบจะฟันน้องแล้ว ไม่มีขโมยมีดผมก็ตกใจผมก็เลยไปเก็บมีด มาฟันคืนแต่ว่า
Oxygen.
น้องไม่โจมตีนะโอเค ผมก็นึกว่าจะได้ฟาดฟันกันซะแล้วนะครับโอเคนั่นอะไรอ่ะ นี่ อันนี้คืออะไรอ่ะ ศพน้อง อุ้ย เอ้า ไม่ใช่ศพนี่ อะไรวะมีแช่แข็งตัวเองด้วยเหรอนี่อะไรอ่ะ พืชอะไรสักอย่างนะครับ ก่อนจะไปเดี๋ยวสแกนอะไรไปก่อนนะครับก่อนไปนะ นี่อะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยปลาอะไรวะนะ น้ำแข็งแตก อ๋อเจ้าปลานั้นมันโดนแช่แข็งครับมันโดน เกล็ดไอ้นั่นแช่แข็งนะ โอเค ตรงนี้มีไม่มีอะไรแล้วมั้ง โอเคเดี๋ยวสักแป๊บนึงฮะ ขอสแกนก่อนเพราะว่าเราเก็บไอ้เบคอนมาแล้วนะครับมันเป็นตัว บ่งบอกสถานที่อะไรเงี้ยแต่ผมสำรวจให้ครบก่อนจะไปนะครับนี่ไง มีจริงด้วย สีไกลนะครับโอเค ขอบคุณครับเนี่ยมันยังมีของอีกนะเราต้องสแกนให้ครบนะครับ จะได้ไม่เสียเที่ยวนะอันนี้เป็นการวิจัย ตกใจหมด แกนมาก่อน เอาให้คุ้ม เรียกได้ว่ามาทีเดียวเอาให้คุ้มนะครับ สแกนอะไรได้บ้างนี่ไงหลอดไฟก็สแกนได้นะครับ เฮ้ยเอาอีกแล้ว เอ้ย ไอ้ปลาเวนเอามา ไอ้
New blueprint synthesized. Warning,
มาในปลาชอบขโมยของนี่หว่า
30 seconds of oxygen remaining.
ไอ้ตัวนี้นี่ นึกว่าจะขโมยมีดอย่างเดียวขโมยที่สแกนเนอร์ด้วยนะ นิสัยไม่ดีเลยเนี่ย แต่ว่ายังดีที่ขโมยแล้วไปไม่ไกลนะ โหนี่ของข้างล่างเต็มเลยครับคุณผู้ชม เดี๋ยวลงไปก่อนนะ โอเค ลงมาได้นิดนึงอ่ะ เกลือ เฮ้ยมีออกซิเจนอยู่เราได้อยู่นะ อะไรอ่ะ แกมาด้วย ไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ยเสียงของคุณอ้า ปลาระเบิดนี่หว่าเดี๋ยว ต้องรีบขึ้นนะครับ เรามาได้แค่นี้อ่ะผมไม่รู้ว่า ด้านในมีออกซิเจนป่ะนะ สแกนก่อนรีบไปเลย โอเค โอเคนี้พอครับโอเคนี้พอนะเดี๋ยวไม่ทันนะครับเพราะว่า มันลึกนะ เอาแค่นี้กันแต่ปลาระเบิดผมไม่เห็นว่าเมื่อกี้มาจากไหนวะ เฮ้ยผมว่า
Oxygen remaining.
ผมทิ้งไอ้นี่ไว้ดีกว่าเบคอนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาสำรวจใหม่นะ ตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาสำรวจใหม่ผมว่าทิ้งไว้ก่อนดีกว่า นี่แหละผมว่าเอาไว้ก่อนนะครับ ได้ไหม ทิ้งก่อนทิ้งก่อน <laughs> เราทิ้งไว้ก่อนครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาสำรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับใน EP ต่อไปนะแล้วก็ เฮ้ยเพนกวิน <laughs> สแกนด้วยเลย เอ้ยอย่าหนีดิ ขอสแกนหน่อย โอเค แต่ว่าก็กวนตีนเลย อ๋อ อึ๊บนี่เน่ สแกน เก็บข้อมูล โอเค อ่ะเราก็มาถึงบ้านของเรากันนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลยว่า ไปสำรวจเนี่ยได้อะไรมาบ้างนะครับ หลักๆเลยก็จะมีพวกน้ำแล้วก็อาหารอัดแท่งนะครับแล้วก็มีกล่องยานะที่ไปสำรวจมานะครับ แล้วก็เจอพวกปลาหน้าโง่แล้วก็ปลากวนส้นตีนนะครับปลาขี้ขโมย <laughs> นะฮะได้ทำการสแกนเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็ขากลับเนี่ยเอาเจ้าปีเปอร์มาทำอาหารด้วยนะครับ อ่ะ ไปย่างซิ รู้สึกว่ามีเกลือมาด้วยเนี่ยทำเป็นปลาย่างเกลือแล้วกันจะได้อิ่มๆนะฮะ แล้วก็ตามด้วยน้ำอย่าบอกนะว่าปลาน้ำไม่ได้มาเคไม่ได้มา ส่วนที่เหนือปล่อยฮะ ตามธรรมชาตินะ ตัวไหนไม่กินแล้วก็ปล่อยไปนะครับ อย่าไปทำร้ายมันไปสนุกไป อิ่มแล้ว อ่ะ แค่นี้พอ เนี่ยปล่อยนกปล่อยปลานะครับ แต่ที่นี่คงจะได้แค่ปล่อยปลาแหละนะ มีอะไรอีกที่เราได้มานะครับก็จะเป็นตีนกบแล้วก็ถังออกซิเจนวันนี้นะครับแล้วก็ไปสำรวจพื้นที่ใหม่นะครับ แล้วก็ได้เจ้าเบคอน ส่วนซีไกด์ยังไม่ได้เนาะ ซีไกด์ยังไม่ได้ขาดอีกชิ้นหนึ่งนะครับซีไกด์ก็เดี๋ยวจะเป็น EP หน้าแล้วกันนะครับไอ้ตรงนี้จะเป็นตัว ช่วยให้เราว่ายน้ำเร็วขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นท่าอากาศยานนะครับก็ประมาณว่าถ้าคราฟมันทีได้เราจะสามารถสร้างเรือได้นั่นเองนะครับ อันนี้ ก็มีพวกล็อกเกอร์ อันนี้น่าจะเป็นพวงมาลัยเรือใหญ่ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นพวงมาลัยเรือใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราไปปิด part สวยๆยามค่ำคืนครับ โอ้ไม่สวยแล้ว โอ้โหพี่วีมะ โอ้โห อ่ะ ปิด part ตรงนี้แล้วกันข้างบนพายุเข้าครับอ่ะ โอเคครับสำหรับ Subnautica Below Zero นะครับใน EP แรกนะครับก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะหวังว่าคุณผู้ชมจะสนุกกันนะครับสำหรับ EP แรกเดี๋ยวรอติดตาม EP ต่อไปมีแน่นอนนะครับผมจะทำจนจบเลยสำหรับเกมนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวไว้เจอกัน นะครับ EP หน้านะอย่าลืมมาดูกันนะจ๊ะเด็กๆนะครับสำหรับนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ จุ๊บๆนะจ๊ะ วู้ฮู้